สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ พบกันเช่นเคยที่นี่ค่ะ สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิ สามทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มนะคะ ครึ่งชั่วโมงที่เรามาจับข่าวคุยกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ วันนี้พุธกลางสัปดาห์ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมคะ หนึ่งในประเด็นร้อนที่อยากจะมาจับข่าวคุยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกรณีที่ รัฐบาลทหารพม่านะคะ เรือลาดตระเวนของพม่าได้ยิงเรือประมงไทยนะคะ เพราะว่าไปลุกล้ำน่านน้ำของพม่านะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็เป็น ข่าวที่ทำให้หลายๆคนไม่ค่อยสบายใจว่าเอ๊ะอาจจะเกิดความ ขัดแย้งหรือว่าตึงเครียดกันหรือไม่อย่างไรนะคะ ในกรณีนี้นะคะ แล้วการที่ เรือลาดตระเวนของพม่านั้นยิงมาที่เรือประมงไทยนี่นะคะ มันทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็มีทั้งผู้ที่เสียชีวิต ผู้ที่บาดเจ็บ แล้วคนที่ถูกจับไปนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะ อย่างวันนี้เองเนี่ย ในรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร ก็รับยื่นหนังสือจากตัวแทนครอบครัวชาวประมงในจังหวัดพังงาที่ได้รับผลกระทบนะคะ ในกรณีที่เรือประมงไทยเนี่ยถูกทหารเมียนมา ยิง แล้วก็มีการจับกุมนะคะ บริเวณน่านน้ำที่มีความใกล้กันระหว่างไทยกับเมียนมานะคะ ซึ่ง มี ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ออกมาให้ข่าวนะคะ ตามที่เราได้ติดตามกันเนี่ยว่าถูกกระสุนยิงเฉียดหัวเลยนะคะ เป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรนะคะ ทำไมไม่ยิงขึ้นฟ้ายิงลงน้ำเป็นการยิงเตือนก่อน ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะ เรื่องนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรศรียากูลค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณยุ้ยครับ
ค่ะ อาจารย์จ้าคะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลพม่าเนาะก็มีการแถลงข่าวแล้วว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรือประมงของไทยเนี่ยล่วงล้ำน่านน้ำของเขาเขาก็เลยยิง
ครับ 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 ครับ
นะก็มีการแถลงข่าวกันไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้กระทบความสัมพันธ์เราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้อง
ครับ
แต่ในมุมของอาจารย์นะคะดูเหมือนจะชัดเจนแล้วล่ะว่าเรือประมงของเราอะล้ำเข้าไปจริง
ครับ ครับ
นะทีนี้คำถามก็คือว่าการยิงสวนกลับมาแบบนี้จนมีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ฮะ ครับ
และเพราะอะไรทำไมอาจารย์ถึงคิดเช่นนั้นคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มองว่ายังไงคะ
ฮะ
อืม
ครับผมเอาเอาอย่างแรกก่อนนะครับผมคิดว่าผมตอบคำถามนี้ได้เคลียร์เพราะว่า
อืม
ผมเคยเป็นคณะกรรมการเจรจาปลดใบเหลือง ไอ ยู ยู นะครับประมงผิดกฎหมายนะครับจนประเทศไทยเนี่ยได้ใบเขียวมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ผมก็เป็นกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติมาหลายปี
ค่ะ
นะครับอันที่สองเนี่ยผมเรียนก่อนนะครับว่าเรือประมงของเราทุกลำเนี่ยนะครับเราจะติดระบบติดตามเรือที่เราเรียกว่า
อืม
Vessel Monitoring System หรือ วี เอ็ม เอส
ค่ะ
ซึ่ง วี เอ็ม เอส เนี่ยครับมันก็จะติดตามเรือประมงไทยทุกลำได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก
อืม อืม อา
นะครับ
ค่ะ ๆ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเรียนยืนยันว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุนะอันเนี้ยนะครับสัญญาณ วี เอ็ม เอส เนี่ยชัดเจนว่าเราอยู่ในในน่านน้ำเขา
อืม
นะครับแล้วเราเข้าไปทำการประมงผิดกฎหมายจริงๆนะครับอย่างนี้เนี่ยแหละครับที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ไอ ยู ยู Fishing
อืม ทำประมงผิดกฎหมาย
นะครับพูดกันง่ายๆว่าเราเข้าไปแฮปหรือเราเข้าไปขโมยปลาคนอื่น
อืม ขโมย ขโมยปลาเขาอืม
นะครับซึ่งซึ่งเรื่องแบบนี้แหละครับมันเป็นปัญหาซึ่งเราเมื่อก่อนเนี้ยเราเรือประมงเราอาละวาดไปถึงอินโดนีเซียด้วยซ้ำไป
อ๋อ
นะครับอินโดนีเซียก็ก็ยิงก็ยิงเรือเราจมเลยนะฮะ
อ๋อคะ
นะครับเพราะนั้นผ่มต้องเอาหลักก่อนว่าเราเข้าไปจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เราเตือนเป็นร้อยครั้งอันนี้ผมผมกล้ายืนยันเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยครับเวลาสัญญาณ
ๆ
วี เอ็ม เอส นะครับมันขึ้นมาว่าเรือของเรากำลังจะข้ามเส้นแดนเนี่ยนะครับ
อา
เจ้าหน้าที่เขาเขามีหลักปฏิบัติเลยว่าเขาต้องแจ้งเตือนเจ้าของเรือแล้วก็ไต่แล้วผมยืนยันว่ามีการบันทึกไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ว่าเตือนเป็นร้อยครั้งอันนี้ย้ำเลย
อืม อ้อ อา
นะฮะ
ๆ ๆชัด
คราวนี้
ๆ
คำถามคำตอบข้อต่อมาก็คือว่าแล้วเราเข้าไปครั้งแรกทำไมต้องยิงกันขนาดนี้ผมเรียนว่าไม่ได้เข้าครั้งแรกครับ
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้เข้าครั้งแรกค่ะ
เรือของเรากลุ่มนี้เข้าไปหลายรอบแล้ว
หลายครั้งแล้วอ๋อค่ะ
นะฮะผมผมกล้าท้าเลยว่าถ้าใครบอกว่าเข้าไปรอบแรกนะครับไปตรวจสมุดบันทึกทำการประมงที่เราเรียกว่าล็อกบุ๊ก
ๆ อืม
ซึ่งเรือประมงทุก ทุกลำต้องจดนะครับลงอวนกี่โมงตำแหน่งและติจูดไหนลองติจูดไหน
อ๋อ อืมค่ะ
นะครับ ผมท้าให้เอาไปดูสิบปีย้อนหลังเลย
อา ค่ะ
นะครับรับรองว่าเข้าไปในเขตนั้นทุกลำ
ๆ ทุก อืม บ่อยครั้ง
นั่นแปลว่าไม่ได้เข้าไปครั้งนี้ครั้งแรก
ค่ะ
แล้วเราลองคิดถึงใจเขาใจเราครับสมมุติบ้านคุณยุ้ยเนี่ยถูกขโมยอ่ะปีนเข้ามาขโมยยี่สิบครั้งเนี่ยครับ
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับคุณยุ้ยทนไม่ไหวแล้วก็ต้องไปดักซุ่ม
ค่ะ
นะครับพอดักซุ่มปุ๊บขโมยจะเข้ามาลักทรัพย์ในบ้านคุณยุ้ยเป็นครั้งที่ยี่สิบเอ็ดคุณยุ้ยบอกเฮ้ยหยุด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 ฉันจะจับแกแล้วแกมาขโมยของที่บ้านฉัน
อา อืม
ขโมยวิ่งหนีอะฮะ
เออ ไม่ไหวแล้วอะ อืมมันทนไม่ไหวแล้วอืม
ฮะ แล้วคุณยุ้ยจะทำยังไงครับ
ยิง
ถ้าถ้าคุณยุ้ยมีหินก็ต้องขว้างหินก่อนแหละ
อาอ้าว
ถ้าเกิดคุณยุ้ยมีอะไรล่ะครับมีประทัดก็ต้องจุดประทัดมีมีโทรศัพท์อะไรไล่เขวี้ยงอะไรก็ต้องไล่ทำหรือวิ่งไล่ตามเอาไม้ไล่ตีอ่ะ
อาวุธ อา อาๆ อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปบอกว่าเขาปฏิบัติเกินเลยหรือเปล่าเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าต้นเหตุเนี่ยเพราะเราไปขมายเขา
ๆอืม อืม เราไปขโมยเขา
แล้วไปขมายบ่อย
ค่ะค่ะ
นะครับจนเขาก็ต้องปกป้องทรัพยากรของเขา
อ๋อ
ต่อมานะครับผมเรียนว่าผมไม่ได้
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนที่รักชาติ
อืม
แต่ความรักชาติของผมไม่ได้แปลว่าคนในชาติของผมจะไปทำอะไรผิดๆแล้วผมต้องตามไปปกป้องอันนี้ไม่ใช่แน่
อืมอือ
นะครับถ้าคนของเราผิดก็คือผิด
อืม
แล้วกลับมาต้องลงโทษในฐานะเอาเรือไปจับปลานอกน่านน้ำ
อื
นะครับโดยไม่มีใบอนุญาตด้วย
ม อืมค่ะๆ
นะครับพวกนี้ต้องลงโทษให้เข็ดส่วนการเยียวยาปลอบขวัญอะไรก็ทำไปเถอะครับผมไม่ได้มีปัญหาจะเรียกร้องเอาตัวกลับมาก็เอามา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนั้นผมเข้าใจดีแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเนี่ยกระทำความผิดในข้อหาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำคนอื่นจริงๆแล้วนะครับผมจะเปรียบเทียบไปนะครับว่าเราก็มีปัญหาแบบนี้มีเรือประมงเวียดนามเนี่ยเข้ามาทำการประมงล้ำเข้ามาในเขตไทยบ่อยครั้งมาก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม อือ ๆ
เจ้าหน้าที่ของเราก็ปฏิบัติแบบนี้ครับ
เรายิง ล เรายิงไปเลยไหมคะ ตอนที่เวียดนามเข้ามา?
ไม่ฮะ คือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องประกาศให้หยุดเรือก่อน
อ๋อ
ถ้าหยุดเรือแล้วยอมให้เราจับโดยดีไปควบคุมกันโดยดีก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าหันหัวเรือหนีเนี่ยเจ้าหน้าที่เราก็ยิง
อาๆ ๆ อ๋อ
ผมผมกล้าบอกเลยหน่วยงานของรัฐเนี่ย
อืม
ไหนบอกกล้ายืนยันไหมครับว่าที่ผมพูดน่ะผิด
ค่ะ อืม ดังนั้นค่ะ
ไม่ผิดครับ แล้วกรณีนี้เนี่ยนะครับผมผมเนี่ยคิดว่าหลักปฏิบัติเรื่องนี้มันเป็นหลักปฏิบัติสากลทั้งโลก
ไม่ เป็นหลักสากล ค่ะๆค่ะ
นะครับและถ้าเราไม่เข้าไป บ่อยๆเนี่ยเขาเขาคงไม่มาดักจับมา
อืม ดังนั้นชัดเจนคำ
นะฮะแล้ว
ค่ะ
แล้วผมเรียนช้าๆชัดๆนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ มีใครบอกได้ไหมครับว่าไอ้ปืนอะไรเรือรบอะไรนั่นน่ะตกลงไอ้เรือรบ เมียนมาที่ยิงอ่ะเป็นเรือรบแบบไหน
อืม มัน มันมีนัยสำคัญยังไง?
ไม่มีใครบอกได้สักคน
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วผมเรียนว่าเรือประมงเราน่ะรู้ครับว่าเป็นเขตของเมียนมาเขาเพราะอะไรเพราะกลางวันไม่มีใครกล้าเข้าไป
อืมอือ
เพราะกลัวเพราะกลัวเขาเห็นแต่พอกลางคืนล่ะ
ๆๆ
เข้าไปแอบแฮปปลาเขา
เข้าไป อ๋อค่ะๆมันมีที่ไป
นะครับพอแฮปเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าบ้านไอ้แบบนี้เนี่ยจะให้ผมมาเข้าข้างคนไทยด้วยกันเนี่ย
อืมๆ ก็ไม่ได้
ผมว่าไม่ได้
ค่ะ อาจารย์คะ สรุปว่าที่
ผม
ก ที่ยุ้ยถามว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่
ครับ
อาจารย์ตอบเลยว่าไม่เกินกว่าเหตุ
ฮะ
เพราะว่ามันมีต้นสายปลายเหตุ
ไม่เกินหรอกครับก็เราเข้าไปแฮปเขามาบ่อยอะฮะ
มันมีที่มาที่ไป มาบ่อยครั้งใช่
อันนี้ผม
มันไม่ใช่ครั้งแรกโอเค
ถูก อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ
ค่ะ ๆ
ไม่ ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นใจ ผมเห็นใจแต่ความเห็นใจเนี่ย
อือๆ ๆ
มันไม่ได้แปลว่าเราเราให้ท้ายเพื่อนร่วมชาติเราไปทำอะไรผิดๆก็ได้ ไอ้นี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ ชัดเจน อาจารย์นั้นถามต่อว่า
ครับผม
ท่าที เอาล่ะ ในเมื่อเราอะผิดและผิดหลายครั้งแล้ว
ครับ
มันจึงเป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยถึงขนาดใช้แบบว่า
ครับ
อ่าใช้การยิงตอบโต้มาเลยซึ่ง
ครับ ครับผม
ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะมองว่ามีความรุนแรงนะคะ ทีนี้ท่าทีของ
ครับ
ของไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ หรือว่ากลาโหม
ฮะ
หรือว่ากองทัพเรือของไทยเราอะค่ะ
ฮะ ครับ
ในการที่จะ
ครับ
ขอโทษ คือจริง ๆ แล้วพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยว่าเราผิดเนี่ย สิ่งที่เราควรจะตอบโต้ไปหรือว่าทำกับทางเมียนมาเนี่ย
ครับ
มันควรเป็นทิศทางไหนคะอาจารย์ เพราะว่าตอนเนี้ยมีคนบอกว่าโอ๊ย
ฮะ
รัฐบาลไทยอะเบา อันนี้ยุ้ยก็คิดในใจว่าเอาที่
ครับ
ที่ ที่เราเบา เบาไปก็เราผิดไง เราเลยไม่กล้าไปอะไรเขา
ครับ
อาจารย์มองว่ายังไง?
ถูก
อ้อ
ฮะ ผมคิดว่าเราต้องตั้งหลักครับ
อืม
อะไรผิดก็คือผิด
ค่ะ
ถ้าผิดนะครับ เขาจะต้องลงโทษตามกฎหมายเขา ก็ต้องปล่อยให้เขาลงโทษ
อื
นะครับ แต่เราอาจจะไปขอลดหย่อนผ่อนโทษอะไรก็ว่ากันไป
ม อืมค่ะ
นะครับ อันนี้มันต้องเอาหลักให้ได้ก่อน สองนะครับ ก็ต้องไปคุยกับเขาว่า เฮ้ย ต่อไปเนี่ย เราจะเข้มงวดกวดขันคนของเรา
อืมอืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าขณะเดียวกันเรือของยูก็ต้องไม่มาเพ่นพ่านมาจับปลาในเขตไอด้วยเหมือนกัน
อา
ผมว่าเราผมว่าเราคุยกันด้วยกฎกติกาอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ผมว่าเราอยู่ด้วยกันได้
ค่ะอ้อ
แต่ถ้าเราเอาดราม่าบอกเฮ้ยขอขอโทษนะ มึงมายิงกู กูต้องยิงมึงให้หนักกว่าเดิมอีกสามเท่าบอกเอ้า
อืม อื
ก็ก็เราขมายเขาจริงหรือเปล่าล่ะ
อๆ ๆ ๆ อืมอือๆๆค่ะ
เพราะผมก็ถึงบอกคุณยุ้ยฮะว่า หน่วยงานของรัฐวันนี้ผมชื่นชมมากๆนะครับ คือโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ
อา ค่ะ
ที่ท่านยอมรับข้อเท็จจริง
อืม อืม ว่าเราล้ำเข้าไปอะ
เพราะถ้าท่านไม่ยอมรับแล้วก็ผมจะเอาหลักฐาน วี เอ็ม เอส ไปเปิดให้ท่านดูเลย
อืมค่ะ
นะครับ ว่าก็เรือของเรามันเข้าไปจริงๆนี่ครับท่าน
ๆ อืมค่ะ
นะฮะ แล้วผมก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ไปขอพูดกับเขาดีๆ
อืมอืม
ให้ ให้เขาเห็นแก่ความสัมพันธ์อันดีนะครับอาจจะลงโทษสถานเบาแล้วปล่อยตัวกลับมาได้ก็ทำไปเลย
อืม อืมอือ
นะครับแต่ไม่ใช่เป็นท่าทีว่าเฮ้ยมึงยิงมากูต้องไปยิงมึงไอ้อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
ๆๆๆ
เพราะว่าคน
อืมไม่ถูกต้องค่ะ
เพราะคนของเราไปแฮปปลาเขาจริงๆครับผม
ค่ะๆ อาจารย์ถามต่อ นั้นลักษณะแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะกระทบเรื่องของ ไอ ยู ยู Fishing ไหมคะ เพราะว่าอาจารย์บอกว่า
อ๋อกระทบแน่นอนครับคุณยุ้ยเพราะว่า
อุ๊ย แน่นอนใช่ ๆ มันจะบานปลายไปถึงไหนยังไงเพราะว่าเราก็แบบเทียร์
การ
ค่ะ
การไปขโมยปลาคนอื่นเนี่ยมันมันมันผิดกฎหมายประมงระหว่างประเทศอยู่แล้ว
อืม ใช่
นะครับแล้วเรื่องนี้แหละครับมันจะนำไปสู่การแซงชั่นสินค้าประมงไทยจากประเทศคู่ค้า
อืม นั่นน่ะสิ
นะครับซึ่งอันนี้เราต้องติดตามต่อว่าเราจะโดนใบเหลืองหรือใบแดงเมื่อไหร่แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
อืม อื ม อืม
เอฟ ที เอ ไทยกับ อี ยู เนี่ยนะครับต้องมาสะดุดลงเพราะเรื่องนี้นี่แหละ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรครับภาคส่วนอื่นเนี่ยนะครับเขาพร้อมจะเซ็น เอฟ ที เอ กันหมดแล้วยกเว้นภาคประมง
อืม ค่ะๆ
คือนอกจากเดิมเราเราจะไปแก้กฎหมายประมงเพื่ออุ้มนายทุนประมงแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับนายทุนประมงซึ่งซึ่งเราไปอุ้มเขาเนี่ยยังไปมีพฤติกรรมแบบเดิมอีกไปแฮปปลาคนอื่น
อืม ๆ ๆ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็พอเราเริ่มจากการไปขมายคนอื่นนะครับต่อไปแรงงานบนเรือก็จะกลายเป็นแรงงานเถื่อนเดี๋ยวก็ค้ามนุษย์กลับมาอีก
อืม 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 ใช่ ก็ ก็เป็นสีแดงไปอีกอะเออ
นะครับเพราะ เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับเลิกสักทีครับไปอุ้มพวก
เออ นายทุน
นายทุนแล้วทำผิดกฎหมายอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้อย่าไปอุ้ม
อืม อื
ซึ่งผมเรียนตรงๆนะครับเปอร์เซ็นต์น่ะมันแค่นิดเดียวเอง
ม อื
เรือประมงไทยเรามีหมื่นลำมีลักษณะเป็นนายทุนที่ไม่ยอม
ม ๆ อืม
ปฏิบัติตามกติกาสาสากลเนี่ยผมว่า
สากลค่ะ
มีอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรอกส่วนน้อยมากๆนะครับรัฐบาลอย่าไปอุ้มเลยครับ
อืม ค่ะ ถ้า อืม ค่ะๆ
นะครับ
คือถ้าความสัมพันธ์เรื่องของ อ่า ความสัมพันธ์ไทยเมียนมา ยุ้ยว่าไม่มีปัญหา
ครับ
แต่มันจะมีปัญหาไอ้เรื่องของการค้า เรื่องที่การยกระดับการทำประมงของเราที่มันยังแบบไม่
ฮะ คือ
ไม่ ไม่พ้นเส้น <tsk> เส้นยาแดงสักทีเนาะเออ
ผมเรียนนะครับคุณยุ้ยเรือประมงเวียดนามเนี่ยเข้ามาทำการประมงในอ่าวไทยเนี่ยบ่อยมาก
อืม ๆ ๆ
เราก็ยังหวงปลาของเราเลย
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วแล้วเขาเนี่ยปลาเขาเนี่ยแล้วเขาจะไม่หวงได้ยังไงครับอันนั้นมันทรัพยากรของของแต่ละประเทศ
อืมใช่ค่ะ
นะครับถ้าเราจะเข้าไปทำการประมงนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปให้ถูกต้องคืออะไรครับเรือของเราก็ไปขอใบอนุญาตเขาให้มันถูกต้อง
อืม ๆๆๆ
พอเขาให้ใบอนุญาตปุ๊บก็มาขอใบใบอนุญาตจากกรมประมงว่าเอาแหละเราจะไปจับปลานอกน่านน้ำซึ่งนอกนั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งประเทศเมียนมาเนี่ยเขายอมแล้วก็เอาก็เอาเอกสารมาแสดง
อืม ก็ทำให้มันถูกต้องเสีย
ผมไม่ได้มีปัญหานะครับคือเรือไทยจะไปจับปลาที่ไหนเนี่ยผมเนี่ยสนับสนุนแต่ปัญหาคือเราทำให้มันถูก
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าเข้าไปแฮปแบบนี้แล้วพอมันมี่เรื่องกลับมาเนี่ยแล้วเราจะเถียงเขาลำบากนะครับ
อาจารย์ ใช ถูกต้องนะ ไปลักไก่แบบนี้นะคะ
ครับผมครับ
ทีนี้วันนี้เองเนี่ยนะคะ ในส่วนของกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะคะ
ครับ
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็มีการแถลงข่าวนะว่าแบบ
ครับ ฮะ
เฮ้ย รัฐบาลไทยเนี่ยคือมีท่าทีที่เบาเกินไปอะไรแบบนี้ แค่ทางท่านภูมิธรรมส่งหนังสือไปเนี่ยมันจะ
ฮะ ฮะ
เอ่อ ไม่ดูเหมือนกับว่าเป็นการทำรุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยมันไม่พอนะ
ครับ
มันควรจะมีปฏิกิริยามากกว่านี้
ครับ
เพราะว่าก็มีคนเนี่ยที่ไปเสนอให้กรรมาธิการเนี่ยเขาเหมือนกับไปช่วยคนที่ถูกจับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันเหมือนกับเราอะเป็นฝ่ายที่น่าสงสารเนี่ยหรอไหม
ครับผม
เออ
ฮะ
ทีนี้อาจารย์มองการทำงานในมิติของกรรมาธิการมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยอย่างไรคะอืม
ครับ ก็ไม่มองยังไงนะฮะก็ท่านอาจจะไม่เข้าใจรายละเอียดในเรื่องกติการะหว่างประเทศเรื่องการทำประมงผิดกฎหมาย
อา อื
นะครับอันนี้ก็ต้องฝากพรรคสีส้มด้วยว่าไปทำกันบ้านให้เยอะกว่านี้หน่อย
มค่ะ อา อ๋อ
นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจะมาเอาใจกัน
ค่ะ อื
แต่มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงถ้ากรรมาธิการความมั่นคงอยากเห็นนะครับอยากรู้ว่าอยากจะพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ม ๆ ๆ อืม อืม
ไปขอข้อมูลมาดูเลยครับไปขอกรมประมงหรือขอศรชลก็ได้ศูนย์รักษาผลประโยชน์แห่งชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางทะเล
ใช่ ๆ
ขอมาดูเลยข้อมูล วี เอ็มเอส
อืม
มีหมด
ค่ะอืม
ขอดูเลยครับว่าแจ้งเตือนกี่ร้อยครั้ง
อืมอืมๆ
แล้วเอาล็อกบุ๊กมาดูกันย้อนหลังเลยว่าว่าเข้าไปคนละกี่รอบ
อืม อือ ๆๆ
คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมเห็นมาหมดแล้วผมถึงกล้าท้าไง
ค่ะๆ อาจารย์ งั้นถาม
กล้าเปิดหรือเปล่า
คำถามสุดท้ายคือว่า เนี่ยเราเห็นว่ามัน
ครับ
เราอะทำผิดกฎหมายไปหลายรอบแล้วอะ การที่จะควบคุมในส่วนของบ้านเราเองอะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเรือประมงเป็น
ฮะ ครับ ครับ
เป็นร้อยเป็นพันลำ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมอะเราปล่อยให้แบบเราอะล่วงล้ำน่านน้ำเขาหลายต่อหลายครั้ง
ฮะ
ซึ่งมันอาจจะกระทบ
ฮะ
ไอ ยู ยู Fishing ทำไมเราปล่อยปละละเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ ก็เป็นนโยบายรัฐบาลเนี่ยฮะที่จะต้องการไปอุ้มทุนประมงใหญ่ก็แค่นั้นเอง
อา อ๋อ
นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเรือลำเล็กไม่มีปัญญาจะออกไปหรอกครับ
อ๋อ อืมอืมๆ
เพราะนั้นก็มีแต่พวกนายทุนประมงขนาดใหญ่ทั้งนั้นแหละนะครับซึ่ง
นายทุนใหญ่ ที่กล้าอืมๆ
นอกจากจับปลากันล้างผลาญในน่านน้ำเราแล้วเนี่ยยังจะตามไปล้างผลาญในน่านน้ำคนอื่นด้วย
อืม ชัดเจนค่ะอาจารย์อืม
นะครับเพราะนั้น รัฐบาลก็ต้องบังคับใช้กฎหมายให้มันเข้มงวด
อื
นะครับเหมือนกับที่เราประสบความสำเร็จในการปลดใบเหลืองมาแล้ว
มๆ อืมค่ะๆ
นะครับนี่พอเราปลดใบเหลืองมาปีหกสองนี่ยังไม่ทันไรเลยปลดปลดใบเหลืองมาได้แค่ห้าปีจะโดนใบแดงอีกแล้วเนี่ย
ถูกยิงเสียแล้ว ดูสิไปล้ำน่านน้ำเขา
นิสัยขมายคนอื่นก็กลับมาอีกไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับผมก็ต้องฝากถึงกรรมาธิการความมั่นคง
เออ ค่ะ
สภาผู้แทนด้วยผมทราบดีว่าท่านก็มีเจตนาดีจะช่วยเหลือแต่มันต้องแยกเรื่องให้ออกช่วยส่วนช่วย
อืม อืม อา ค่ะๆอืม
นะครับแต่ผิดก็ส่วนผิดแต่การที่จะช่วยอย่างถูกวิธีต้องยอมรับก่อนว่าเราผิดจริง
ผิดส่วนผิด ค่ะๆ
เราจะได้มากำหนดวิธีการเจรจากับเขาวิธีการช่วยคนคนของเราได้อย่างถูกต้องนะครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ อาจารย์ถึงวันนี้เรายังไม่ได้ยินคำขอโทษจากประเทศไทยไปสู่ประเทศพม่าเลยใช่ไหม?
ครับ ครับ ก็ผมคิดว่าจะไม่ขอโทษก็ก็สุดแท้แต่ ผมคือผมเข้าใจเรื่องการดำเนินวิธีการ
<chuckles> อา
ทางการทูตนะครับ
ทางเทคนิคเหรอ อาๆ
การขอโทษกันเปิดเผยมันอาจจะรู้สึกเออมันผิดธรรมเนียมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรา
ๆ ๆ อา ๆ
เมื่อเรารู้ข้อเท็จจริงแล้วว่าเรือของเราผิดจริงเนี่ยเวลาไปเจรจาเนี่ยนะครับก็ควร
อืม
ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานว่าเราผิดจริงแล้วเรามาหาวิธีปฏิบัติร่วมกันว่าทำอย่างไรเราจะไม่ผิดอย่างนี้กันอีก
อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ผิดไปแล้วก็ยกโทษให้เธอในฐานะเป็นเพื่อนบ้านกัน
ชัดเจน อืม ค่ะ อย่ามีครั้งที่ร้อยสอง
ก็แค่นี้แหละ
ร้อยสาม อีกเลยนะคะมันเยอะเกินไปแล้ว
นะแล้วเราแล้วเราก็กลับมากำชับคนของเราซะศูนย์แจ้งเข้าแจ้งออกเรือประมงหรือไปโป้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ๆ
ก็ต้องตรวจเรือของเราเวลาแจ้งออกไปทำการประมงหรือ เข้ามาตรวจให้เข้มงวด
อืม อืมอือ
นะครับว่าเฮ้ยตอนเรือจะออกห้ามออกไป
ๆ ๆ อา
แดน เพื่อนบ้านนะตอน
ค่ะ
เอาปลามาขึ้นท่า
ต้องเตือนกัน
ก็ต้องตรวจสมุด
อืม
logbook ว่าเฮ้ยตำแหน่งที่จับปลาเนี่ยมันไม่ได้จะปรับมันไม่ได้ไปจับปลาในน่านน้ำคนอื่นนะ
ชัดเจนเลยค่ะอาจารย์
ถ้าตรวจแล้วไปจับปลาในน่านน้ำคนอื่นก็ต้องลงโทษคนของเรา
อืม อืมอืม
ในฐานะไปขโมยปลาคนอื่นเขาทำแบบนี้สิครับผมว่ามันตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะ ตรงไปตรงมาเลยค่ะอาจารย์ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากอาจารย์จ๊ะมากๆเลยนะคะ
ครับ
ชัดเจนเรื่องนี้ผิดก็ต้องยอมรับผิดกันนะคะ
ครับผมครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ เรื่องประมงนี่ไม่ต้องห่วงครับคุณยุ้ยผมกล้าชนทุกคนครับเพราะผมทำมากับมือ
ใช่ใช่ เพราะอาจารย์คลุกคลีอยู่นะคะ
นะครับ
คร่ำหวอดคร่ำหวอด
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชัดเจนนะคะ พม่ายิงเรือไทยเกินกว่าเหตุหรือไม่ ในมุมมองอาจารย์จ๊ะไม่เกินกว่าเหตุ เพราะเราผิดกฎหมาย และเราผิดมาหลายครั้งแล้ว จึงต้องถูกยิงเช่นนี้ จากนี้ไปก็คงจะต้องมาเจรจา แล้วก็กำชับกำชาให้เรือประมงไทยไม่ไปล่วงล้ำน่านน้ำของประเทศเพื่อนบ้าน ไม่เช่นนั้นเนี่ยมีปัญหากระทบ ไอ ยู ยู Fishing แน่ เดี๋ยวจะกลับมาเป็นใบเหลืองใบแดงอีกนะคะ เอาละค่ะ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาจับข่าวคุยช่วงสุดท้าย
แปรงตังมาริโลสน้ำยาบ้วนปาก ผลิตภัณฑ์นี้ใช้แล้วปลอดโควิด มีให้เลือกทั้งสูตรมิ้นท์และสูตรขิง ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ anti-bacteria ไม่แสบปาก ระงับกลิ่นปาก